อะ คำถามสุดท้ายแล้วกันนะครับ เอาคำถามเบา ๆ ก็ถามว่า
เบา
เวลาทำอะไรที่ไม่ productive พี่ประภาสทำยังไงให้ไม่รู้สึกแย่กับเวลาที่เสียไปครับ
อืม มันรู้สึกแย่นะ <chuckles> ส่วนมากก็จะ ก็ต้องหาทาง เอ่อ หา เขาเรียกว่าอะไร หาทางปรับปรุงอะครับ หาทางพัฒนามันอะครับ ยกตัวอย่าง อันนี้ที่เห็นชัด ๆ แล้วกันนะครับ คือโดยมากเนี่ยตอนทำงานพี่จะค่อนข้าง productive สูงอยู่แล้วนะครับ เป็นปกติ เอ่อ แต่ว่าบางทีเนี่ย อย่างที่เคยเล่าให้ฟังแล้ว เคยฟัง เล่าให้ฟังบ้างแล้วแหละตอนออกกำลังกาย เมื่อก่อนน่ะเล่นบาส ปั่นจักรยาน รู้สึกเลยอะ รู้สึกผิดเลยอะ <chuckles> รู้สึกผิดเลยอะ รู้สึกแย่เลยว่า productive เราต่ำ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราทำได้อย่างเดียวเอง เราปั่นจักรยานอย่างเดียวเอง เราแบบเราว่างจัดอะ คือต้องเข้าใจว่า ถ้าใครเข้าใจการ การปั่นจักรยานจะรู้ว่า การปั่นจักรยานอะมัน หัวใจหลักมันอยู่ที่ muscle memory พอ พอ muscle หรือกล้ามเนื้อขาเราเนี่ย มันแบบ มัน มันปั่นด้วย ด้วย เขาเรียกว่า รอบขาแล้วกันนะครับ นะ เรียกว่าอะไรลืมแล้วเนี่ยนะ มันปั่นด้วยรอบขาที่มันคงที่แล้วเนี่ย มัน เราจะไม่ได้รู้สึกเหมือนกำลังปั่นอยู่เลย
อืม
เหมือนเรานั่งอยู่เฉย ๆ เลย เพราะขามันแบบ แบบมันนิ่งมากนะเบิร์ต รอบขามันแบบนิ่งสุด ๆ อะ นิ่งแบบ
อ๋อ
ปั่น ปั่นชั่วโมงหนึ่งอะ รอบขาแบบนิ่งสุด ๆ เลยอะ โอ้โฮ แบบนิ่งแบบ เป็นหุ่นยนต์เลยอะ เออ เขาเรียกว่า muscle memory นะครับ ประมาณนี้ เหมือนพวกวิ่งมาราธอน อะไรเงี้ย ก็สภาพเดียวกันครับ เป็น muscle memory โอเค แล้วก็ อย่างเงี้ย มันจะว่างมาก ว่างจัด แบบทำอะไรวะ อย่างงี้เลยนะ ว่างอย่างงั้นเลยเบิร์ต มันเหมือนเรานั่งเฉย ๆ อะ เหมือนนั่งหายใจทิ้งเลยอะ รู้สึกอย่าง พี่รู้สึกอย่างนั้นเลยอะ เออ
<chuckles>
จริง ๆ เพราะขามัน เราไม่มีความรู้สึกด้านขาแล้วว่า ขามันทำงานของมันไป
อืม
แล้วเราก็ยิ่ง ยิ่งกว่านั้นอีก เราดูดอยู่ แล้วต่อแถวอยู่ในอุโมงค์ลม เหงาเลยคราวนี้แบบ คุยก็ไม่มีเพื่อนคุย เพราะมันก็ต่างคนต่างปั่น คุยไม่ค่อยได้ยินลมเยอะ แล้วก็วิวก็ ก็เดิม ๆ เหงาเลยอะ แบบไม่รู้จะทำอะไรเลยอะ รู้สึกอย่างนั้นเลยอะ
อืม
เออ รู้สึกแบบ โอ้โฮ แบบ waste มากเลย อะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย รู้สึกผิด
อืม
สุดท้ายก็เปลี่ยนมาเป็นเดิน <chuckles>
อืม
พอเดินปุ๊บ ก็ดู Opp Day ไปด้วย คราวนี้รู้สึก โอ้ สบายใจ <chuckles> ก็เนี่ยก็ ก็ก็
อืม
ก็ปรับอะ ก็ปรับอะ ปรับวิธีการให้เหมาะกับเราอะ อะไรที่เรา พี่ไม่ค่อยฝืนตัวเองอะ คือเหมือนว่าถ้าเรารู้สึกว่า <tsk> รู้สึกไม่ดีกับมัน เราก็รู้สึกได้ ก็พยายามปรับหรือแก้ไขสิ
อืม
ให้มัน ให้มันดีขึ้นสิ ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็น
ใช้จอคอมจอเดียว
อืม
ทำงานรู้สึกว่าอึดอัด
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ซื้อจอเพิ่ม มีสอง
อืม
จอ รู้สึกยังขาดอะไรบางอย่างไป ก็ซื้อมาอีกจอหนึ่ง ก็เป็น สามจอ
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้ดูกราฟนะ
ตอนนี้
ไม่ได้ดูกราฟนะ ก็แบบจอหนึ่ง Opp Day <clears throat> แล้วก็อีก สอง จอก็แบ่งครึ่ง ๆ ด้วย อะไรอย่างเงี้ย แบ่งครึ่งทุกจอแหละ แล้วก็แบบ เออ นี้ อันนี้เป็นไฟล์ Excel ไว้บันทึก อันนี้เป็นเอ็ม
อืม
ดี แอนด์ เอ อันนี้เป็น เอ่อ Opp Day Presentation อันนี้เป็น Annual Report อะไรอย่างเงี้ย
อืม
สงสัยข้อมูลไหนก็หาจากแหล่งได้ทันทีอะไรเงี้ยไม่ต้องแบบเปิดไปเปิดมาอะไรเงี้ยก็เปิดค้างไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ก่อน ก่อนต้องหาข้อมูลต้อง
สุดท้ายเราก็
ต้องหา cursor ก่อน <chuckles> อยู่ไหน <chuckles>
เพราะเป็นบ่อยเป็นบ่อย <chuckles> อันนี้เป็นบ่อย
<chuckles>
cursor กูอยู่ไหนวะหาไม่เจอ
<chuckles>
อันนี้เป็นบ่อย
อืม
cursor ก็เล็กเหลือเกิน
อันนี้เป็น meaning หนึ่งว่า ไปใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ แต่รู้สึกไม่ productive มากพอ ก็แก้ไขให้ productive แต่ผมว่า ผมเดานะ เขาหมายถึงแบบอะไรแบบพักผ่อนไปเลยหรือเปล่า แบบไปดู Netflix ไปเที่ยว อะไรอย่างงั้นไปเลยหรือเปล่า
หือ
คำ เขาบอกไอ้คำว่าทำอะไรที่ไม่ productive ของเขาอะ แบบไปนั่งเล่นเกม อย่างเงี้ย ทำไงให้ไม่รู้สึกผิด ทั้ง ๆ ที่ถ้าเราเอาเวลาเล่นเกม เอาเวลาดู Netflix ไปทำเรื่องหุ้นอีก ก็เราก็จะทำได้มากกว่าเดิม
น่าสนใจนะแต่พี่ไม่รู้สึกผิดนะ <laughs>
<chuckles> แต่พี่เคยรู้สึกผิดเปล่า แต่ก่อนพี่ก็ไม่ ไม่เที่ยวไม่อะไรนะ
เป็นเป็นเมื่อก่อนเป็นเมื่อก่อนเป็น แต่พี่คิดว่ามันจะเป็นได้ก็ต่อเมื่อเราใช้เวลานั้นมากเกินไปเบิร์ด สมมุติ
อ๋อ
เล่นเกมทั้งวันอย่างเงี้ยรู้สึกผิด
อืม
เออ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เราเราดูหนังเราเที่ยวเราอะไรเงี้ยเรา พี่รู้สึกว่าตอนเราทำงานอะเบิร์ตเราเต็มที่กับมันแล้วอะครับ โคตรเต็มที่อะครับใส่สุดครับใส่หมดเม็ดหมดหมดหมดแม็กไม่หมดเม็ดหมดแม็ก
อืม
โคตรเวลาพี่เป็นคนทำงานทำเต็มที่ครับถามลูกศิษย์ได้ครับ
อืม
เอ่อตอนสอนนี่คือแบบ เก้าโมงถึงทุ่มสองทุ่ม อย่างเงี้ย
อืม
ลูกศิษย์ถามกันแบบ
โอ้โฮรุ่นแรก
เป็น
ๆ ไปนู่นเลย ตีหนึ่ง
เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็มีอะไรเงี้ย
อะ บ้าแล้วอะตอบถึงตี หนึ่ง อะ
เออ
เลิก หกโมงนะ เลิก ห้าโมงหกโมง
เออ
<chuckles> ตอบถึงตีหนึ่ง
ใช่ ใช่ตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออคือพี่เป็นคนแบบเต็มที่กับงานอะมากๆดังนั้นตอนที่เราทำงานส่วนตัวเองอะก็ทำทำงานโฟกัสมากๆตอนพี่ทำงานพี่จะไม่วอกแวกเลยอะไรเงี้ยแบบไม่มีวอกแวกเลยก็โคตรโฟกัส มากๆ <clears throat> เป็นคนโฟกัสอะเป็นคนโฟกัส เออพี่จะมี concept เล่นๆแล้วกันนะครับว่า work hard play harder <chuckles>
อืม
ก็คือเราพี่จะแบ่งเป็นเวลาครับเวลานี้เราทำงานต้องก็โฟกัสกับมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาที่เราเลิกทำงานเราก็เราก็โฟกัสเรื่องอื่น โฟกัสอยู่แต่โฟกัสเรื่องอื่นโฟกัสเรื่องครอบครัวโฟกัสเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ย พี่จะไม่ค่อยรู้สึกแบบนั้นนะพี่รู้สึกว่ามันเราเราไม่สามารถทำงานตลอดเวลาได้อะเบิร์ตเราไม่ควรดีกว่าปะเราไม่ควรทำงานตลอดเวลาปะวะชีวิตเราไม่ได้มีด้านเดียวปะใช่ปะเราไม่ได้มีแค่เรื่องงานเรื่องเดียวเรามีเรื่องงานเรื่องเพื่อนก็มีนะ
อืม
ครอบครัวใช่ปะเรื่องส่วนตัว self esteem อะไรพวกเนี้ยใช่ปะมันมีหลายเรื่องอะมีหลายด้านอะสุขภาพอีกใช่ปะมันมีหลายด้านอะเราต้องสุดท้ายต้อง
อือ ๆ
balance มันอะงั้นพี่ก็จะโฟกัสพี่จะสิ่งหนึ่งที่พี่เกลียดที่สุดก็คือ ทำสิ่งนี้อยู่แล้วไปคิดถึงสิ่งนั้นอะ
อืม
ทำงานก็กังวลเรื่องที่บ้านสมมติสมมติ อยู่ที่บ้านก็กังวลเรื่องงานเอาเอาถ้าอย่างเงี้ยชีวิตพี่ไม่ไม่ไม่ได้เป็นแบบเนี้ย พี่จะจดจ่อ
เออๆ
จดจ่อเนาะจดจ่อจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำอยู่อะ
อืม
เล่นกับลูกก็ต้องสนุกที่สุด ไปให้สุด
อืม
แล้วหยุดที่เราเป็นตัวตลก <chuckles>
<chuckles> อืม
เออ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เต็มที่กับสิ่งที่เราทำ อะไรอย่างเงี้ย ทุก ๆ อย่าง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัด พย พยายามแล้วกันตัดมันออกอะ
อืม
ทำงานก็อย่าคิดเรื่องอื่น
เออ ก็ดีนะ
ทำเรื่องอื่นก่อย อื่นก็อย่าคิดเรื่องงาน <chuckles>
อืม เออบางทีผมก็เป็นนะ
พี่ว่าถ้าถ้าเราทำเต็มที่อะ
แบบปน ปน ๆ กันน่ะ
ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นแหละ แต่พี่ว่ามันต้องพยายามไง ถึงบอกต้องพยายามไง แล้วก็
อืม
แต่พี่ว่าถ้าทำได้ชีวิตมันก็มีความสุขมากขึ้นอะ
จริง ๆ
คือพี่ว่ามันไม่แฟร์นะ กับการที่ตอนทำงานเราก็เอาเรื่องส่วนตัวมา มาคิด ตอนใช้เวลากับครอบครัวเราก็เอาเรื่องงานมาคิด แล้วก็ มันก็ไม่สนุกเปล่า คนอื่นก็รับรู้ได้หมดอะว่ามันไม่สนุกอะ
อืม
แล้วเรา เราจะทำ ทำ ทำไปทำไม ทั้งนั้นไปทำงานให้ ให้จบ ๆ เสียดีกว่า อะไรเงี้ย แล้วมันก็ดีตรง ด้วยตรงที่ว่า เวลาทำงานเรา พี่จะโฟกัสมาก ๆ มันก็ทำให้ มันทำให้เราไม่รู้สึกผิดอะ มันทำให้เราไม่รู้สึกผิดด้วยนะ เออว่าแบบ
อืม
เพราะเราทำเต็มที่ไปแล้ว เก็ตเปล่า ตอนเวลางานเราทำแบบ
อืม
อื้อฮือ เต็มที่สุด ๆ อะไรเงี้ย ก็ แต่ถ้าเราทำ ทำเล่น ๆ อย่างเงี้ย อาจจะรู้สึกผิดได้ ใช่เปล่า
อืม
อืม ถูกเปล่า?
เออ จริง ๆ จริง ๆ ไอ้เรื่องทำงานตลอดแล้วไม่พักนี่ ผมอะอ่านเรื่องพัฒนาการเด็กสมอง อะไรพวกนี้ ใช่ไหม คือ คือคนมันจะคิดว่า เวลาที่เราพักอะ คือสมองมันไม่ได้ทำงาน แต่จริง ๆ อะมันทำนะ
อืม
เวลาแบบ I idle state เนี่ย หมายถึงแบบสมองมันอยู่นิ่ง ๆ คือจริง ๆ มันทำงานแล้วมัน มันคือมัน มันกำลังเรียบเรียงข้อมูล
Defrag เปล่า Defrag อยู่
เออ เออ กำลังเรียบเรียงข้อมูล กำลังจัดไอ้พวกความจำเราให้มันแบบเข้าที่เข้าทางอะ
Defragment ไง
เออ ใช่ คือดังนั้นแบบไอ้การที่เด็กแบบไปอัดตารางแน่น ๆ ไม่มีช่วงพัก หรือเราไปเรียนแล้วไม่มีเบรก หรือทำงานแล้วไม่ได้พัก ไม่จัดช่วงพัก อะไรอย่างเงี้ย คือ คือจริง ๆ นอกจากทำให้สมองล้าแล้ว มันไม่ได้ถูก Defragment ตรงตอนไอ้ช่วงว่าง ๆ นั้นด้วย
ใช่เดี๋ยวอธิบายนิดหนึ่งนะครับ
ดดังนั้นจริง ๆไอ้การไอ้ เขาถึงบอกเวลานอนกลางวัน อะไรอย่างเงี้ย เออ นอนกลางวันหรือ
เลยดี
เออ มันถึงดีมีประโยชน์
ใช่ เดี๋ยวอธิบายนิดหนึ่งเป็นคำศัพท์เทคนิคนะ
อืม
Defragment เนี่ยจริง ๆ ค คำศัพท์คอมพิวเตอร์เลย
ในคอม <chuckles>
คือในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีข้อมูลที่กระจัดกระจาย เล็ก ๆ น้อย ๆ Fragment คือเล็ก ๆ น้อย ๆ อะ กระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย
อืม
การ Defrag De คือเป็นตรงข้าม เนกาทิฟ ของ Fragment ก็คือแปลว่าเป็นการเรียบเรียงให้
อืม
ให้ข้อมูลเนี่ยมันถูกจัดเรียงกันอย่างเป็น เป็นก้อน เป็น เป็นหลัก เป็นแหล่ง เป็นระเบียบ อะไรอย่างเงี้ย
ทุก ทุกวันนี้ยังทำเปล่า ในคอมอะ Defragment อะ <chuckles> โอ้โฮ ไม่ทำ ไม่ได้ทำตั้งแต่ประมาณอายุ สิบห้า <chuckles>
ไม่ได้ทำมานานมาก
ประมาณแบบประมาณแบบ Win Windows เอ็กซ์ พี อะ
ประมาณนั้น
<chuckles>
ประมาณนั้น
<chuckles> เออ ทำไมเราไม่ทำแล้ววะ <chuckles>
<chuckles> แต่ก็มี มี มีบ้างนาน ๆ แต่นาน ๆ ครั้งเนี้ย ปี สอง ปีครั้ง อะไรอย่างเงี้ย
อือๆ
ไม่ใช่ปีละครั้งด้วยนะ สอง ปีครั้ง <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย บางทีเริ่มรู้สึกว่าแบบ
<chuckles>
แบบเหมือนนึกขึ้นได้ นึกออกเปล่า นึกขึ้นได้ นึกขึ้นได้ เออ เอ๊ะ เราใช้คอมมา ห้า ปีแล้วไม่เคย defrag เลย อะไร เงี้ย อา สักหน่อย ๆ แล้วกันว่าง
<chuckles>
วันนี้ว่าง อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่ะโอเคก็ ตามนี้นะครับ